ถ้าเกิดจะให้คุณหมอเล่าให้ ให้คุณผู้ชมของผมฟังนะครับว่าวิวัฒนาการด้าน เอ่อ จีโนมตอนเนี้ยนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยมัน มันเป็นวิวัฒนาการที่พิเศษยังไง แล้วมันก็ไปต่อได้อีก อีกไกลแค่ไหน
ก็ ถ้าจะพูดเลยว่าวันหนึ่งมันจะกลายเหมือนกับ ทุกคนที่ไปหาหมออ่ะคุณต้องมีรหัสพันธุกรรมอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คือวันนั้นมันจะมีวันนั้นแน่ๆเหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนบัตรประชาชนนะคือแน่นอนว่าอนาคต ถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่อง privacy อะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ทุกคนจะต้องมี record ของพันธุกรรมของตัวเองแน่ๆนะฮะตั้งตั้งแต่เกิดเลยนะอันนี้เป็น prediction อยู่แล้ว งั้นสำคัญแค่ไหนก็คือมันมันจะกลายเป็นสิ่งพื้นฐานไปเลย นะเพราะว่าพันธุกรรมของแต่ละคนเนี่ยมันมาช่วยเราในการ ช่วยพยากรณ์ ความเสี่ยงนะฮะ จริงๆไม่ใช่แค่โรคมันเป็นพันธุกรรมเนี่ยมันบอกเราถึงข้อดีของเราด้วยทั้งข้อดีข้อเสีย นะบางคนมีคนบอกเอ๊ะทำไมคนนี้
ครับ
ฉลาดหรือว่าคนนี้วิ่งเก่งใช่ไหมจริงๆมันก็มีผลมาจากพันธุกรรมใช่ไหมหรือว่าคนนี้ทำไม อ้วนง่ายหรือว่าทำไม ประวัติครอบครัวมีโรคหัวใจคือพันธุกรรมมันมีผลต่อ เขาเรียกว่าทั้งโรคแล้วก็ทั้งเขาเรียก physical trait นะฮะทั้งต่างๆของเราใช่ไหมมันเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าใจตรงนี้ มันจะทำให้เรา เอามาผนวกกับข้อมูลทางด้านสุขภาพด้านอื่นเนี่ยทำให้เรา ทำนายหรือว่า หรือว่าถ้าเขาเป็นโรคเนี่ยทำให้เราหาวิธีการ รักษาเขาเนี่ยให้มันเหมาะสมกับกับเขามากขึ้นใช่ไหมหรือหรือคนที่ยังไม่ได้เป็นโรค
อืมครับ
อย่างคนอ่ะหนุ่มสาวหรือทำงานเยอะเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงตรงไหนยังไงเราจะได้ดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดแบบนั้นใช่ไหมงั้น ก็เรียกว่า GENOMICS เนี่ยมัน ทำไมทั่วโลกถึงลงทุนต่างๆนานาใช่ไหมเพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นข้อมูลที่ทุกยังไงต้องมี เพราะว่ามันทำไม่ได้มันทำไม่ยากแล้วนะฮะตอนนี้คือ พรุ่งนี้ไปถอดรหัสพันธุกรรมทำพรุ่งนี้ก็ยังได้ นะฮะมันไม่ได้ว่าต้องโอ้โหต้องไป
อืม ครับ
ต้องไป พิเศษอะไรคือมันกลายเป็นเรียกว่าใครก็ใครก็ใครก็ตรวจได้ นะเรา มันเรามันก็แน่ๆว่าถ้าเราเอามาบวกกับ ข้อมูลอย่างอื่นทางด้านสุขภาพเนี่ยมันช่วยเสริมแน่ๆฮะ ก็มันก็เลยเป็นที่เรียกว่าที่ฮือฮาแล้วก็ แล้วก็ใช้กันแล้วก็ในแง่ของการรักษาที่ชัดเจนเนี่ยที่เอามาใช้แล้วเนี่ย ก็มีสองสามอย่างเช่นมะเร็งใช่ไหมตะกี้ที่บอกที่เลือกยามุ่งเป้าเนี่ยฮะ
ครับ ครับ อืมครับ
อันนี้คือแน่ๆเลยคือถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้ว ดูแล้วถ้าสามารถถอดรหัสพันธุกรรมแล้วดูว่าได้ว่าจะเลือกยาตัวไหนเนี่ยมันก็จะทำให้เขาได้รับการรักษาที่มัน มุ่งเป้ากับเขามากขึ้นใช่ไหมฮะ อันที่สองที่ใช้กันเยอะๆก็พวก พวกโรคที่เป็นพันธุกรรมจริงๆใช่ไหมที่เช่นเด็กเกิดมา อ่าสมมติเกิดมาแล้วป่วยหนักเลย เดี๋ยวนี้เขาถอดรหัสพันธุกรรมเลย นะเพราะว่า
อืมครับ
มันมีโอกาสที่เป็นโรคพันธุกรรม ซึ่งแต่ก่อนนี่มันทำไม่ได้เลยใช่ไหมแต่ก่อนก็คือป่วยหนักไม่รู้เป็นอะไรก็ก็พยุงอาการไป แต่ปัจจุบันสามารถจะ ทำแบบฉุกเฉินด้วยฮะรู้ภายในไม่ภายในไม่กี่วันเองรู้เลยว่าโอเคเขามีพันธุกรรมอะไรจะได้ จะได้หาหาหาวิธีการจัดการ เด็กทารกแรกเกิด ถูกนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ใช้กันก็มีเรื่องของพวกยานะปัจจุบันเนี่ยบางคนกินยาแล้วแพ้หรือว่ากินแล้วไม่ได้ผลหรือยามัน
ครับ
ออกฤทธิ์มากน้อยเกินไปเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลต่อของพันธุกรรมอยู่อยู่อยู่แน่ๆนะฮะงั้นปัจจุบันเนี่ยยาบางตัวเช่นยากันชักเนี่ย บางตัวเนี่ยถ้ากินมากไปนี่มันจะแพ้มหาศาลเลยเนี่ยหรือแพ้ช็อกเลยเนี่ยเขากำกับเลยว่าคุณต้องรู้ผ่านรหัสพันธุกรรมบางตัวก่อนนะถึงจะทานได้ไม่งั้น
อืม ครับ
มันอ่าเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายที่ที่ก็ใช้กันค่อนข้างเยอะก็คือ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็อาจจะอายุมากเนี่ยอยากจะเช็คว่าเออ ลูกที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะพิการหรือว่าเป็นดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมคือเช็กตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ใช่ไหมครับคุณหมอ?
นะฮะอันเนี้ยเราก็ ใช่ใช่เพราะว่า
อืม ครับ
พันธุกรรมของลูกเนี่ยเชื่อไหมฮะ มันหลุดออกมาอยู่ในเลือดแม่
อืมครับ
งั้นเราตรวจเราตรวจเลือดของของแม่เนี่ยเราจะได้รหัสพันธุกรรมของ ทารก <laughs> ที่อยู่ในครรภ์ที่ออกมาแล้ว
อืม
อืมนั้นเราจะสามารถประเมินได้เลยว่าเด็กมีโอกาสมีความผิดปกติหรือหรือหรือเปล่านะฮะก็ก็เรียกว่าอันเป็นแค่ เบื้องต้นนะฮะจริงๆอนาคตเนี่ย
ครับ
มันจะเอามาช่วย โรคสำคัญสำคัญโรคเบาหวานโรคมะเร็งโรค ไขมันสูงโรคอะไรอีกที่ช่วยทำนาย
อืม
ในอนาคต เพื่อเพื่อบอกความเสี่ยง นะฮะก็ก็ เรียกว่า ถ้าถามว่าสำคัญแค่ไหน มันจะกลายเป็นเขาเรียกอะไร commodity อ่ะมันจะกลายเป็นสิ่ง normal <laughs> อย่างนั้นแล้วกันครับ
อืมครับ
ครับ
ครับ แล้ว แล้วถ้าเกิดพูดถึงผู้นำด้านเนี้ยคุณหมอ แน่ แน่นอนอเมริกาที่คุณหมอเคยทำงาน น่า น่าจะเป็นประเทศที่ เอ่อ ก้าวล้ำในด้านเทคโนโลยีจีโนมเนี่ย
ฮะ
แล้วประเทศอื่น ๆ ที่ ที่ก้าวเข้ามามีบทบาทเนี่ย เขาพัฒนาในด้านของการถอดรหัสพันธุกรรม แล้วก็ เอ่อ วิจัยของตัวเอง อย่างไทยเราเองเราก็พอเห็นภาพแล้ว
อืม
อย่างประเทศใหญ่ ๆ อย่างเช่น จีน หรือว่าใน
อืม
ยุโรปตอนเนี้ยก็ ก็มีการพัฒนา
อืม
การวิจัยทางด้านนี้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ?
ออก มากเลยฮะ เอาประเทศจีนเป็นต้นประเทศจีนนี่ก็
ครับ
มี ลงทุนมหาศาล จะทำการถอดรหัสพันธุกรรมของพลเมืองของเขาเองอ่ะ เท่าที่เท่าที่ได้ยินนี่เป็นหลักร้อยล้านคนนะครับ นะครับเยอะก็คือแบบลงทุนมหาศาลแล้วก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาทำได้ดีเนี่ย
อืมครับ
มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาใช่ไหมฮะแต่ถ้าเขาสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ป้องกัน ความเสี่ยงต่างๆได้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ ประเทศจีนนอกเหนือจาก ทำเพื่อตรงนี้เนี่ยเขายังพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อให้เขาแข่งขันได้เหมือนเหมือนไปดวงจันทร์หรือไปดาวอังคารเนี่ย
อืม
งั้นเทคโนโลยีในการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยเนื่องจากมันจะกลายเป็นสิ่งพื้นฐานเนี่ย
ครับ
งั้นเขาเขาก็พัฒนาเพราะว่าเขาจะได้เอาเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ก็มันก็มีผลทางด้านธุรกิจของประเทศเขาเขาจะได้ เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีด้วยประเทศต่างๆก็ต้องมาซื้อเครื่องมืออะไรของเขาไป ครับครับก็ตอนนี้ก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆตอนนี้ก็
อืม ครับ
ทั้งอเมริกาจีนยุโรปเนี่ยก็ มีเทคโนโลยีที่แข่งขันกันมากๆในการ ทำยังไงให้การถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยมันเร็วมันถูกลง มันง่ายขึ้นฮะซึ่งซึ่งมันก็ดีกับ
อืม
สังคมโลกที่ที่มาแข่งตรงนี้มันก็ทำให้วันหลัง จริงๆเชื่อไหมฮะว่า อย่างที่อเมริกาเนี่ย คุณสามารถเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วแล้วคุณก็
ครับ
ซื้อกล่องมากล่องหนึ่งอ่ะที่ข้างในมีชุดให้บ้วนน้ำลายเนี่ย
ครับ
แล้วคุณก็ถอดรหัสพันธุกรรม
อืม
แค่ไปเซเว่นอ่ะ
ณณปัจจุบันใช่ไหมคุณหมอ?
คือมันเป็นอย่างนั้นแล้ว ใช่ครับเป็นมาจริงๆมาเป็นมาหลายปีแล้วด้วยครับครับ
อืม ครับ อืม
คือไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคือ
ครับ ครับ
ที่อเมริกาจะมีเซเว่นก็มีพวกอย่างอื่นที่คล้ายๆกัน ซี วี เอส Walmart อะไรพวกนี้มันจะมี บริษัทที่เขาขายเป็นกล่องแล้วข้างในคุณบ้วนน้ำลายเสร็จคุณเมลกลับไปที่บริษัท
อืม
แล้วก็ให้เขาก็ให้
ครับ
password อะไรมาแล้ว register ไป อีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก็จะบอกว่าอ่ะผลคุณได้แล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม ครับ
มันมันมัน disruptive มากๆคือ genomic มันไม่ใช่แค่คุณต้องไปเจอหมอที่เฉพาะทาง
ครับ
คุณแค่ไป ใช่ไหมเขาเรียก direct to consumer product คือมัน disrupt วงการไปเลยอ่า
อืม ทีนี้ถ้าในแง่ของ บริษัทบ้างนะคุณหมอ ขอ ขอโยงให้คุณหมอยกตัวอย่างให้เห็นว่า เอ๊ะ อันเนี้ยในแง่ของการวิจัยแล้วบริษัทต่างๆที่ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ กับ GENOMICS เนี่ย มัน มันสานต่อไปได้เป็นในด้านในเชิงธุรกิจเนี่ยอะไรบ้าง คุณหมออาจจะยกตัวอย่างสัก หนึ่งถึงสอง บริษัทก็ได้ครับว่าเขาเอาเทคโนโลยีเนี้ยมาต่อยอดในการทำธุรกิจยังไงบ้างครับ
อันแรกจริงๆก็คือพวกบริษัทยา ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายฮะก็คือเขาอะอยากรู้ข้อมูล
ครับ
GENOMICS ของประชากร ในโซนที่เป็นลูกค้าเขาทั้งหลาย นะฮะเพราะว่าเขาจะได้รู้ว่า
อืมครับ
ประชากร ประเทศไหนยังไงเนี่ยน่าจะมีคนไข้โรคกลุ่มไหนเสี่ยงเขาจะได้ทำยาให้มัน match กับ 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 region นั้นๆนะอันอันนั้นการผู้เล่นใหญ่ที่จะใช้ข้อมูล genomic แล้วลงลงทุนมหาศาลเนี่ยก็คือบริษัทยายักษ์ใหญ่ นะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอก
ครับ
มันเริ่มมุ่งเป้ามากขึ้นมันเริ่ม มีความแม่นยำมากขึ้น ยารุ่นใหม่ๆเนี่ย เขาจะดูพันธุกรรมด้วย เขาจะทำให้มัน match กับบุคคลมากขึ้น ผมผมขอเปรียบแบบนิดนึงว่า
ครับ
เหมือนกับเราไปร้านตัดเสื้อใช่ไหมเราอะสุดท้ายเนี่ย เราอยากจะตัดสูทที่ฟิตกับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนั้นอันนั้นดีที่สุดใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่มีอย่างนั้น เราก็ไปร้านไปร้านซูเปอร์มาร์เก็ตโทษเลยไปห้างเนี่ย อย่างน้อยมีมีไซส์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล เอส เอ็ม แอล ถูกไหมอย่างน้อยก็ยังเลือกเลือกสิ่งที่มันฟิตกับคุณมากขึ้นใช่ไหมดีกว่าเป็น
อืมใช่ครับ อืม
free size ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นคือไอไอเขาเรียกอะไรเทรนด์ของการรักษาทางการแพทย์เนี่ย มันจะค่อยๆจากที่ one size fit all เนี่ย มันจะค่อยๆไปเป็นแบบคุณเหมาะกับไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้ จนไปถึงจุดที่คุณเหมาะกับอันนี้เลย หรือคุณเหมาะกับนั้นนะเพราะฉะนั้น genomics เนี่ยมันก็จะเป็นตัวชัดเจนพื้นฐานว่าคุณเป็นยังไงอ่ะใช่ไหมคุณจะได้ไปได้การดูแลหรือการรักษาปฏิบัติตัวให้มัน match กับนั้นๆ จริงๆก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษาเนี่ยฮะเรื่องของการใช้ชีวิตอาหารออกกำลังกาย
ครับ
สิ่งแวดล้อมต่างๆ เนี่ย ทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราเข้าใจเนี่ย เราจะได้ปรับให้ให้มันให้มันเหมาะสม งั้นการทำ genomics เนี่ยปัจจุบันเพื่อให้มันลิงก์กับสิ่งที่จับต้องได้เนี่ย ตอนนี้เรื่อง food เนี่ยก็เป็นเรื่อง
ครับ
ธุรกิจอีกการหนึ่งเรื่องใหญ่เลยจะคงเคยได้ยินที่มีบริษัทหนึ่งที่พยายามตรวจพันธุกรรม แล้วดูว่าคุณควรจะทานอะไรในซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม ครับ
ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีบริษัทแนวนั้นเนี่ยววิเคราะห์แล้วก็วิจัยมากขึ้นว่าทำอาหารทำสูตรอาหาร บางคนไม่ควรกินไขมันสูง ไม่ควรไม่ควรกินเนื้อสัตว์มากเกินไปเขาก็จะหรือบางคนแพ้นี่แพ้นั่นเนี่ยงั้นงั้นธุรกิจคือพูดไปพูดมามันจะครบธุรกิจ เพราะว่า
อืมครับ
ไม่ต้องไม่ใช่แค่สุขภาพอ่ะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่แค่การรักษาฮะอะไรที่มันลิงก์กับไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของเราจริงๆ มันก็ genomics จริงๆก็ไปได้หมด ออกกำลังกายด้วย
อืม
เช่น
ครับ
คุณจะเป็นนักวิ่ง elite คุณอาจจะต้องดูว่าพันธุกรรมคุณเป็นยังไง แล้ว คุณจะคุณจะไปใน career path อย่างนี้จะจะได้หรือเปล่า เช่น
อืม
อย่างที่ทราบถ้านักวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาก็มี trait อะไรบางอย่างใช่ไหมเป็น genetic ที่ทำให้เขาวิ่งได้ทนอะไรเงี้ยฮะแต่คุณถ้าถ้าไม่ใช่อย่างนั้น คุณเนี่ยต้อง train มากขึ้นของเขาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
อ่า ก็ธุรกิจยาแน่ๆใช่ไหมแล้วก็ที่เป็น เชิง ใหม่ๆก็คือ มาทำ เนี่ยฮะมาทำการวิเคราะห์แบบเชิงลึก ว่าตกลงเนี่ย คุณมีโอกาสอนาคตเป็นยังไง ใช่ไหมแล้วคุณต้องติดตามปรับพฤติกรรมไปแล้วก็ ตรวจ เลือดนู่นนี่นั่นคู่กับดูพันธุกรรมไปด้วยเนี่ยเราค่อยๆปรับให้ให้ ให้ให้ผลเลือดแล้วก็ไอ้ performance ของร่างกายต่างๆเนี่ย เพื่อลดไม่ให้ มันเกิด ภาวะแก่เร็วอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยเงี้ย
อืม
อนาคตก็คือเรื่อง anti aging ใช่ไหมเพราะว่าเรื่องมะเร็งก็สำคัญมากๆแต่ว่า ถ้าเราเริ่มรักษาได้เนี่ยวันหลังคนก็จะอยู่ยาวมากขึ้นใช่ไหมก็เราเข้า aging society แต่เราอยากเป็น society aging ที่ที่ healthy อะฮะ
อืมครับ
งั้นการการที่ก็เหมือนกับอะไรอะถ้าเราซื้อรถแล้วเรา สนใจใส่ใจรถเราก็เอาเข้าอู่ ตามระยะทางถูกไหมฮะ maintenance ให้มันดีๆก็เหมือนกันถ้าเราเป็นมนุษย์ใช่ไหม ถ้าเราไม่ maintenance เลยแล้วเราไม่รู้ว่าจะ maintenance ยังไงให้มันเหมาะกับเรา <laughs> มันก็เสื่อมเร็วไงฮะงั้นอนาคตพวกนี้ก็จะมีการทำให้ คนเนี่ยอายุผมว่าหลักร้อยนี่ก็จะเป็นเรื่องปกติ เท่าที่ได้ยินอย่างอย่างบริษัทประกันที่สิงคโปร์ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
ตอนนี้เขาประกันกันเป็นร้อยกว่าปีแล้วถูกไหมฮะถ้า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 เคยที่ที่เคยได้ยินมาก็เขาเขาเห็นเลยว่าคนอายุยืนมากขึ้นแต่ทำยังไงให้สามารถ
อืมใช่ครับ
maintain ให้มัน ที่ที่ที่มันไม่ไม่แก่เกินเกิน เกินวัยหรือว่าให้มันเด็กอ่อนกว่าวัยได้ครับ
ไอ้เทคโนโลยีที่มัน มันมาไม่นานเนี่ยครับ ที่เรา ที่ ที่เรียกว่าตัดต่อพันธุกรรม CRISPR หมอเล่า เล่าให้คุณผู้ชมผมเห็นภาพหน่อยว่าไอ้เทคโนโลยีนี้มันคืออะไร แล้วมัน มันทำยังไงกันแน่ครับ ไอ้ตัดต่อพันธุกรรมด้วยการใช้เทคโนโลยี CRISPR
ครับครับก็เพิ่งได้ Nobel Prize ไป ใช่ไหมฮะ
อืม
เอาเอายกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเกิดมาแล้วเราเป็นโรคพันธุกรรมอ่ะถูกไหมฮะ
ครับ
ปกติเราทำยังไงฮะเราก็ต้องอยู่กับมัน <laughs> ใช่ไหมทั้งชีวิต
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมงั้น มันก็มีความคิดมาตั้งนานแล้วฮะตั้งแต่เรารู้เรื่องพันธุกรรมมาทำให้เกิดโรคพันธุกรรมว่าเอ๊ะถ้าเราสามารถที่จะ รู้ว่าคนนี้มีพันธุกรรมที่ที่มันกลายพันธุ์ไปแล้วเป็นโรคเนี่ยเราไปแก้มันได้ไหม
อืม ครับ
เราไปเปลี่ยนรหัสจาก รหัสที่มันกลายพันธุ์เนี่ยให้กลับมาเป็นรหัสที่ปกติได้ไหม เนี่ยอันนี้คือกรอบความคิดของเทคโนโลยีประเภทนี้ฮะ ไอ้ CRISPR-Cas เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในวิธีการที่จะมาพยายามจะ
อืม ครับ
ไปเขาเรียกว่าเป็น editing อ่ะ เหมือนกับเขียนแล้วผิดอ่ะเอาอะไรไปลบแล้วก็แก้ใหม่อ่ะอ่า
อืมครับ
คราวนี้จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัวเดียวที่คนคิด
อืมครับ
คือตั้งแต่มีรู้ว่ามีพันธุกรรมและมีการกลายพันธุ์ได้ในคนก็คิดอยู่แล้วว่าถ้ากลายพันธุ์แล้วไปแก้คืนมันได้ไหมถูกไหมฮะก็มีคนคิด
อืมครับ
เทคนิคอะไรมาเยอะแยะละเผอิญตัว CRISPR-Cas เนี่ย มันเป็นเทคนิคที่เรียกว่าทำทำง่าย
อาครับ
ทำแล้ว ไม่ยุ่งยากใครก็ทำได้ เด็กนักเรียน high school ก็ทำได้
อืมครับ
ขอแค่แบบอ่าซื้อของมาครบก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ย มันก็เลย
อืมครับ
มันก็เลย แล้วก็ทำด้วยความแม่นยำได้ด้วย ไม่ไม่ใช่ว่าไปแก้คำผิดไปแก้ผิดไปอีกอะไรเงี้ยไม่ได้ก็ต้องแบบ
อืม
แก้ดับแก้แล้วถูกด้วยอย่างเงี้ยเรียกว่ามันฮือฮาไม่ใช่ว่าไอ้คำว่า CRISPR ก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสกับมันแต่ว่าเป็นว่า
ครับ
เราสามารถไปแก้รหัสได้อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าทำได้อย่างเงี้ยด้วยด้วยเทคนิคที่ไม่ยากเข้าถึงได้ราคาไม่แพงเนี่ย
อืม
มันก็ทำให้เปลี่ยนวงการได้ใช่ไหมอย่างนี้พอเขาเขารู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็เอาเทคนิคของเขาเนี่ยโอ้ที่เคยคิดว่าทำไม่ได้ก็มาทำได้หมดเลยใช่ไหมฮะเช่นมีตั้งแต่ตอนนั้นที่มีปัญหาคือเอาเอาเด็กแรกเกิดใช่ไหมที่จีนที่ที่ที่โดนฟ้องมาเอาเด็กแรกเกิดมาตัดต่อ
อืม ครับ
มาเปลี่ยนพันธุกรรมเนี่ย ให้ไม่มีเม็ดเลือดขาวเนี่ย ไม่มีตัวที่ให้เชื้อเอดส์เข้าอ่ะ
อืม ครับ
ให้ไม่ให้ เอช ไอ วี เข้าได้อ่ะเพื่อจะได้ให้คนนั้นไม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็มีขนาดนั้นเลย
อืม
แต่แต่มันผิดกฎหมายว่า ไม่ให้ทำผ่านจริยธรรม แต่เรียกว่ามันสามารถจะถ้าเป็นหนังก็เป็น X-Men ได้เลยอ่ะถ้าเราสามารถจะเอาเรารู้ว่าจะไปตัดต่อ
อืม ครับ
หรือไปเปลี่ยนรหัสตรงไหนอ่ะอย่างตะกี้ที่พูดใช่ไหมว่า พันธุกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่โรคแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ physical trait ใช่ไหม
อืม ครับ
เราจะตัดต่อให้คนแค่คนหนึ่งเนี่ยฉลาดขึ้นยังไง <laughs> ถ้าเรารู้วิธีถ้าเรารู้ตำแหน่งว่าตรงไหนมัน
อืม ครับ
เป็นตัวควบคุมสมองให้ฉลาดขึ้นเนี่ยหรือทำให้แข็งแรงมากขึ้น หรือทำให้แก่ช้าลง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็เรียกว่าเราสามารถไปเปลี่ยนในสิ่งที่เราเกิดไปกับมันนะใช่ไหมที่เราแก้คิดว่าแก้ไม่ได้ ถ้าเราไปสามารถไปแก้มันหรือไปดัดแปลงให้รหัสมันไปในทางที่มีประโยชน์กับเรามากขึ้นเนี่ยมันก็เปิดช่องของการไม่ใช่แค่การแพทย์ใช่ไหมมันเป็นเรื่อง
อืม ครับ
ทางแม้กระทั่งธุรกิจอื่น เช่นธุรกิจอาหารใช่ไหมอาจจะเลี้ยงหมูให้แข็งแรงมากขึ้นโตโตมากขึ้น
อืมครับ
หรือไขมันน้อยลงใช่ไหมก็ทำได้ผักเผือกต่างๆ ให้มันอะไรอ่ะมีทนต่อแมลงหรืออะไรต่างๆ ก็คือมันก็อะไรที่มันเป็นสิ่งมีชีวิตอ่ะมันสามารถจะไปแก้ให้มันดีขึ้นอะไรได้หมดงั้นก็เทคโนโลยีนี่ก็เลยแบบเรียกว่าได้
อืมครับ อืม ครับ
Nobel Prize เพราะว่ามันมันมันทำให้ความคิดที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้มันทำได้ง่ายขึ้นครับ